ครับ เจอกันนักเลงปั้นนะวันนี้น่ะนะ เลงปั้นจะมากัดอีออกออกด้วยกันไหมวันนี้น่ะ นอนแต่ตลาดฉันบอกมานอนฉันหลังยาวอยู่นี้ทำไมนี่ฮะ เอาของมันไปก่อนเด้อ มันไปก่อนเด้อ มันไปก่อนเด้อ แล้วไม่สนใจนี่หว่า มาแล้วครับ มาแล้วนะเนี่ยนะเออ โอ้ยยังยังยัง อืม โอ้ย กัดคอมันตั้งไหลเลยมันก็ตายพอดีเลยเว้ย อืม ก็ตายพอดีเลยออก โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออก็ขิมกับปลาโลด โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว หาคุณแล้ว โอ้ย ว้า ว้าปั้นกันวันนี้ฮะ คิดแพงไม่ให้เล่นด้วย ออกออกไปรถออก รถ
อืมสกปรก
อืม ลูกออกมือนี่
ลูกดอก
ว้าย
ไปไกลๆลูก
ผมกำลังนึ่งข้าวเหนียวครับ นึ่งข้าวเหนียว ยังกินแม่มัน
เกี่ยว น้องสมจะแม่งหลังงำ
แกงแมงระงำเทโนไมสมครับมื้อนี้
นั่น อืมงำ
ติมคือมาแต่ตลาดครับผม ลาบยังว่าหลายถุงกว่าแถวประเทศนี้
ลาบปลาตองอันนี้ลาบปลาดุกใส่บักม่วง
โอ้
หมูก็เอาให้
นี่ครับเมนูแกงมื้อนี้ก็คือ แมงระงำใส่กับหน่อไม้ส้มครับ ต้นน้ำมันห่อน กับลาบปลาตองแน่ลาบปลา ปลาดุกใส่บักม่วง ลาบปลาตองก็มีน้ำแนวแม่นลาบเหนียวตัวนี้
ยอดเลย
ปรุงไหมได้ไหมเทใส่นั่นแหละปรุงไหม โอ้ยมีบักม่วงผมครับหอมหอม ยังสนิแม่ ระงับเหมือนมัน
เดี๋ยวมองแล้วมัน
นี่ครับบักม่วงกินกับข้าวหวานหอม จ้ว พริก ไว้ใหม่สดๆแซ่บ ไหนล่ะ มันเอาไปไหนมือนี่ อีกออกมันเอาไปไหนมือนี่ นำเอาอีกออกมันเหมือนเดิมนะเนี่ยนะเฮ้ยเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังนั่นวะไม่ต้องมากระดิกหางเลยนะจะจะโดนขโมยอีกออกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เอาขึ้นไว้บนนี้เลยนะ เอาเอาว่าถึงแล้ววะที่นี่ โอ้ยมันขึ้นไปอยู่บนโอ่งเว้ยนกออกนี่ ปั้นก็ไม่ถึงแล้วเว้ยไปก่อน ปล่อยมันไปหันไหลอยู่ออก ตายแบบที่นี่ เอ้านั่งเบิ้งแล้ววะที่นี่ผู้ใดสิเอาลงให้เนาะวะที่นี่ โอ้ยออกออกลงมาแม่ออกออก ลงมาหาปั้นแม่ โอ้ยมาลงมาเลยออกนี่ กูถิ่มป้าโลด
ไอ้พ่อบอกว่าเขาอีตู้มาเด้อได้ถัง
อืม อืม ว้าย ปวดออกมาทางคุณอีกแล้ว โอ้ ปวดเอาไปย่องอยู่พุ่นเราที่นี่ ปวด พ่อ เออ โอ้นักเลงปั้นอยู่ไง ทางฮือๆอยู่ผู้เดียว เออมันก็มุนเบิดพอดีเลยเว้ย
เอาของมันกันนะ เอาของมันกันนะ
โอ้ ย่องแต่นอนกอดไว้เลย
มาอีกแล้วมาเจอกันอีกแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยแต่กัดแขนกันทั้งไหลเลยนี่แม่ เฮ้ยอะไรตีเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ป้ามันตะกัดแขนกันแล้วครับอืม เลงปั้นนี่ เล่นน้ำแน่เฮ้ย
มาแล้วนะ
ออกไปแล้วนะคราวนี้ได้ออกอีกแล้วนะ ได้ออกอีกแล้วเด้อ ออกอีกแล้วเด้อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยิงเขียวแค่แช่ เอาเอาเอา
ขึ้นเอาบ่ได้แบบที่นี่
เฮ้ยบ่ได้เด้เขาบอกให้แล้วยังมื้อเช้ามาซองเบิ่งหน้าแม่ให้แม่บ่ให้
บ่
ต้นสำนั้นขึ้นบ่ได้เด้
ขึ้นบ่ได้ซั่นบ่ซ้ำเห็นเคยหงายหลังซั่นบ่
เฮ้ย ตอกปั้น
เอ้า นั่นดิ โอ้ยเอาได้อยู่ตัวกันไปแล้วทีนี้ พูด โอเคครับเราเบิ่ง เป็นแกงแมงระงำ
เอามันกันนะเอามันกันนะเอามันกันนะ
ไปแล้ว ครับอีกหนึ่งเมนูครับเมนูสุดโปรด ปิ้งปลาแดกครับผม ปลาแดกแค่ไข่ปลาแดกพี่พี่พี่สั้นผมแม่แต่คุณบอก
อืม
เดี๋ยวนี้กินได้แล้วครับตำหุ้งก็ตำได้แล้วแม่ตอนนี้
อืม
ครับปิ้งปลาแดกไข่
จับ
พี่พี่สั้นเดี๋ยวสิไปเล่นน้ำจากมือครับบ่ได้เข้าไปเล่นน้ำเกียร์ ค่าเล่นอยู่สามไส้ เอาหลายตัวใช่ไหม
เอาตัวนี้ตัวเดียวว่าเอาซุปนั้น
แงน ตัวใหญ่ตัวเดียว โอ้ย นี่ครับ ปลาแดกใครสนใจก็ทักเดี๋ยวจะไปหาเพื่อนอยู่ครับพี่พี่พี่สั้น ปลาแดกปลาใหญ่เพิ่นฝากมาให้ยายตึง
กินได้อยู่เบิดปี
อืม
บ่ใครได้เฮ็ดเฮ็ดไม่แซ่บเลย
ปิ้งแล้วก็ใส่พริกปิ้งกับหอมแดงครับ สุดยอดไม่ต้องเฮ็ดหยังหลายปิ้งก็แซ่บแล้ว เนื้อมันแซ่บ ถ่ายรูปเยอะกว่าตรงนี้
เป็นยก
ใส่ไหมครับ ปรุงเราก่อนก็ได้ ท้ายเทียเดียว น้ำหอมนัวมัน ปรุงรสที่นี่ สูตรแม่ใส่บักพริกกับชูรสแค่นั้น
เอาละเอาพริก
พริกตุ้มแม่
เอาพริกใหม่ๆนั่นล่ะ
เอาพริกใหม่ๆมาใส่คัก มือผงชูรส เดี๋ยวเมนูสิเด็ด ไข่อยู่บ่แม่ตัวนี้
ไข่ตัวนี้องลง
อู้ยไข่เต็มท้องเลย ปาดพริกใส่ไปที่ ย้ำก็เอาหอมแดงไปกับเอาครับแต่พริกนี่ต้อง ปิ้งพร้อมกันเลย ปิ้งใส่ใบตองครับปิ้งปลาแดก เนื้อมันจั่งสิบ่ แตกบ่ฉีกทิ่ม เมนูหากินยากเด้เมนูนี้ มีขั้นเทพพร้อมครับ เพื่อจะได้ปลาแดกตัวใหญ่แบบนี้ก็ หายากครับ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก กินกับพริกสดสดก็แซ่บครับแต่ว่าพริกอันนี้มันเผาปิ้งแล้วมันสิแซ่บกว่ากัน แล้วแต่คนมัก
พอเนาะ
พอแล้ว
มันหลาย
แล้วก็ห่อ โอ้ยถ่ายรูปอยู่แม่
ไข่ใช่ไหม
โอเคครับ
ลาบปลาปรุงเคียงไหม
ปรุงลาบปลาไหมครับใส่หยังไปนะแม่ พริก
ใส่พริกใส่ข้าวคั่ว
ใส่พริกเทขัวครับแล้วก็ชูรสเพิ่ม
ผงชูรส
เพราะว่าอยู่ตลาดเขาเจ้าเฮ็ดมาแบบซอฟต์ๆครับ เนี่ยมาปรุงเพิ่มเข้มข้นมาที่นี่ ก็ผักบักเขือพริกแตง ลวกผักกะเดา เข้ากันครับ ลาบปลา นี่ครับเมนูขึ้น แกงแมงนะครับใส่หน่อไม้ส้ม ต้มหน่อไม้ส้มแล้วครับผมต้องต้มออกมา จั่งจืด เติมน้ำปลาอีกหน่อย อันนี้ลาบปลาดุกตำใส่บักม่วงคือก้อยกะปอมนะครับสูตรนี้ แกงแมงระงำใช่ไหม จักห่อละแม่แมงระงำ สองห่อ ครับ แมงหนางำ อีสานเอิ้นแมงระงำ ใหญ่ขึ้นมาจะเป็นแมงป่อครับ แมงกุลีอีสานเอิ้น พริก
ใส่ลูกโดดนะ
กินแกงแมงระงำครับ
อืมมันใหญ่แท้
เขียวแม่ใส่ เผ็ด ปวดอ้วกอ้วกหอมเลยครับ ใส่ไปโดดแม่
เฮ็ดบ่ดีแกงหน่อไม้ส้มเผ็ดมันแซ่บ มันซดน้ำบ่ได้
อืม นี่ตำเอาหมดรุ่นแล้ว อืม แม่ปลาร้า แซ่บนัวปลาแดกแซ่บนัว ปลาร้าเผ็ดดำเดี๋ยวสิมาลองครับให้นี่เบิดก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมสิตำบักหุ่งดอกโซ่ทุกมือครับ
โอ้ยใส่น้ำปลาบ่
ยัง ฝามันนี้ครับ ดูดูลงไป คือรสความ
ได้แล้วบ่ผักอีตู่
ครับที่เด็ดปิ้งปลาแดกปลาไข่ตัวใหญ่ๆครับ ปลาแดกพิพิธพิซันครับผม สุดยอด พันกระเมียดเวทเลดแล้วอยู่
เผ็ดเนาะอันนี้ ปลาแดกนะ
ต่อไปก็จะปิ้งปลาแดกครับ แกงแม่ละง่ำนะครับผม
บอกว่าให้น้ำสองต้นให้
ครับแม่ไปล้างมาแล้ว
ก็สิใส่หม้อด้วย
หม้อเดือดแล้วสิใส่หม้อครับประเทศนี้ มันผสมแกงแห้งกระแสบ แกงใส่แมงละงำมันๆแบบนี้ ยอด ใส่หวกแห้งแสบครับไม่สม
หน้านี้บ่มีฮวกเลย
อืม
มันแล้งหลาย บ่เห็นเขามาขายเดะนำตลาดก็ได้ โอ้ยยำสิบ่มีแต่แมงระงำกรอบแกรบกรอบแกรบ
อืมเดี๋ยวมันแสบ ยำติดแต่แมงละงำเหรอครับดิด เดือดขึ้นวันนี้ก็ใส่ผักอีตูแม่ จบเลย หมดแล้ว แม่เอาปลานัวใส่ปลาแดกไปอีกครับที่นึงครับ ปลาแดกนง นัวครับที่นี้ ปลาอีกนิดนึง เพราะน้ำมันหลายจืดจืดจางๆครับต้องใส่ลงไป สุดท้ายแล้วครับที่นี่ อีตูว่า แกงหน่อไม้ส้มใส่แมงระงำ ว่าแมงระงำใส่หน่อไม้ส้มก็ได้ แล้วแต่คนสิเอิ้น
หอมมามันออมหัว
อืม เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวฮ้อนๆครับ นี่ครับกำลังปิ้งปลาแดก แต่ต้องเอาใบตองห่อแบบนี้ครับมันจั่งเฮ็ดให้เนื้อมันบ่เปื่อยแตกถิ่ม
อืม
เนื้อเป็นยังเป็นก้อนเหมือนเดิมครับผม
แล้วปิ้งบ่ใส่ใบตองมันก็สิไหลออก
แม่นเนื้อมันสิไหล
เมื่อวานหมกเลยดมอยู่ มักดมอยู่ปลาร้า
หมักโดนเนื้อมันเริ่มเปื่อยแล้วแม่
เปื่อยแล้ว
ครับตอนนี้ตักลาบปลาตองแล้วเรียบร้อยครับแต่งหน้าอย่างสวยงาม ครับตักยังเหลือหลายในหม้ออันนี้ ก้อยปลาดุกใส่ม่วง ปิ้งปลาแดกครับที่นี่ ที่เด็ดก็คือ นะครับ
ที่มึงรู้ มันบ่พอหยัง
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เพราะคนปากน้อยน่ะจางนี่
แกง
คือจาง
แมงระงำใส่หน่อไม้ส้มครับผมสดมันๆเป๊าะๆแซ่บมาก ขอให้ดูกันครับ เดี๋ยวชิมพร้อมกันเลย ชิมบางน้ำนิดหน่อย อืมแซ่บเลยแม่ สุดยอด เปรี้ยวๆหน่อไม้ดองไม่ไม่สมแซ่บครับครับ เยี่ยมมากเลยเมนูนี้
บ่จาง
แล้วก็รอปิ้งปลาแดกเสร็จแล้วก็กินกันเลยครับผม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิ้งปลาแดกไข่
ว่าปลาร้านี่แม่เราจังทันสมัย
ปลาร้าครับปลาร้าแม่บอกว่าปลาร้าเด้อยังทันสมัย หอมแดงมากัดมาเด้อแม่